CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะไม่นำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน LINE บน iPhone ครับ กับวิธีการลบประวัติการโทรใน LINE บน iPhone ได้ง่ายครับสำหรับใครที่ใช้งาน LINE และ iPhone อยู่นะครับและต้องการลบประวัติการโทรนะครับเผื่อใครจะแอบมาเช็คโทรศัพท์ของเรานะครับ เราต้องการลบประวัติเพิ่มความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้นครับ ขั้นตอนในการลบนั้นง่ายมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการลบประวัติการโทรใน LINE บน iPhone กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการลบประวัติการโทรใน LINE นะครับบน iPhone ได้ง่ายครับ เริ่มต้นนะครับเวลาเราจะดูประวัติการโทรนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไปกดที่ในตัวของแอปพลิเคชันก็คือโทรถูกไหมไอคอนโทรนะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นไอคอนโทรนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับโทรรายเสียงรายแบบเสียงเห็นไหมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไอคอนจะโชว์แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการลบโดยปกติแล้วก็สามารถเลื่อนจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ เลื่อนอย่างนี้นะครับ เลื่อนจากด้านซ้ายไปด้านขวาแล้วก็ลบได้เลยนะครับ แล้วการลบแบบนี้ก็คือลบไปเลยประวัติการโทรนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องการให้ประวัติการโทรของ LINE เนี่ยมาปรากฏใน iPhone ทำยังไงนะครับ ก็ได้ไม่ต้องโชว์ตรงนี้ไม่ต้องนั่งเสียเวลาลบใช่ไหมครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือกดออกไปก่อนนะครับ แล้วมาที่แอป LINE ครับ กดมาที่แอป LINE ครับ จากนั้นนะครับ กดมาที่หน้าหลักครับ หน้าหลักนะครับ แล้วกดมาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ ด้านบนนะครับ มุมขวานะครับ การตั้งค่าที่รูปฟันเฟืองนะ แตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาครับ หาหัวข้อคำว่าโทรครับ โทรนะครับ โทรตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรามาที่หัวข้อนี้ครับ แสดงประวัติการโทรร่วมกับ iPhone ครับ แสดงประวัติการโทรร่วมกับ iPhone ตรงนี้ ถ้าเกิดเราต้องการให้มีการแสดงประวัติการโทรอยู่บนในส่วนของหน้าจอตัวการโทรของ iPhone นะครับ ก็แตะตรงนี้ปิดไปนะครับ จากนั้นก็กดปิดได้เลย หลังจากนี้นะครับ เวลามีโทรศัพท์เข้ามานะครับ ก็จะมีประวัติการโทรนะครับ อยู่บนตัวแอปพลิเคชันโทรแล้วนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ต้องลบนะครับ แต่ต้องการลบออกนะครับ ขั้นตอนก็คือมีลบแบบปกติเลยก็คือ กดเข้าไปในส่วนของตัวแชทที่เราต้องการคุยนะนะครับ แชทที่เราต้องการคุยนะครับ อย่างเช่น ลบเฉพาะการโทรเฉพาะแชทตรงนั้นนะครับ ก็กดไปที่ตัวไอคอนนะครับ การโทรแล้วกดลบนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ กดลบแบบนี้ได้เลยนะครับ ลบแบบนี้ได้เลยง่ายๆเลยนะครับ กับอีกอันนึงก็คือเราสามารถล้างประวัติทั้งหมดนะครับ ก็คือกดไปที่ในตัวของกลับไปหน้าหนึ่งนะครับ กลับมาที่หน้าหลักครับ กลับมาที่หน้าหลักนะครับ กดไปที่การตั้งค่าครับ การตั้งค่ามุมขวาด้านบนครับ มุมขวาด้านบนนะครับ แตะเข้าไป เลื่อนลงมาหาว่าคำว่าแชทครับ แชทนะครับ เนี่ยนะแชทนะครับ แตะเข้าไปครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ด้านล่างนะครับ หาว่าคำว่าลบข้อมูลครับ ลบข้อมูลนะครับ ตรงนี้แตะเข้าไปครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ ลบข้อมูลแยกตามแชทครับ ลบข้อมูลแยกตามแชทนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ คราวนี้นะครับก็จะมีข้อมูลแยกตามแชทของคุณนะครับ คุณสามารถแตะเข้าไปอย่างเช่นคนนี้นะครับ คนแรกพี่ก๊อฟต้องการลบนะครับอ่าแตะเข้าไป พี่ก๊อฟก็ลบนะครับ ข้อมูลแชททั้งหมดเลยนะครับ ลบข้อมูลแชททั้งหมดนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เพียงตรงนี้นะครับก็คือจะลบประวัติทั้งไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแล้วก็ประวัติการโทรนะครับ ก็ลบทั้งหมดได้เหมือนกันแบบนี้ได้เลยครับ ก็กดลบครับปุ๊บนะครับ ประวัติทั้งหมดก็จะหายไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็คือมั่นใจได้ว่าเมื่อเรากดเข้าไปในแชทของเรานะครับ แชทที่เราคุยกับคนนี้ก็จะไม่มีประวัติการโทรแล้วนะครับ นี่ขั้นตอนในการลบประวัติการโทรใน LINE นะครับบน iPhone ได้ง่ายครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนเรานะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และอยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับ ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ